เห็นไหม
กำลังเริ่มต้นการนำทาง
มีสุภาพสตรีคอยแนะนำแต่คนนี้เขาจะไม่มานั่งกับเรานะฮะแต่น่ารักสวยผมเคยเจอนะฮะเดี๋ยวเราให้น้องสมหญิงเดี๋ยวให้สมหญิงนำไป เย้ นี่ <laughs> สับปะรด ใส่เลยโอ้เยอะไป <laughs> ทานด้วยกันไหมครับรับรองอร่อยแน่นอน สวัสดีครับผมก้องสหรัถครับ โอ้ ง่ายเหลือเฟือครับเก็บได้แบบว่าหลวมๆเลยอ่ะวันนี้จะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ครับที่ชอบไปเขาใหญ่ก็เพราะว่าใกล้กรุงเทพแล้วก็มีสถานที่เที่ยวมีร้านอาหารอร่อยๆมีสถานที่ให้ถ่ายรูปสวยๆให้ไปบินโดรนป่าป่าเขียวๆมีเขามีน้ำถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดทุกครั้งจะขับไปเองครับก็จะเอา Mu X คันนี้แหละครับเป็นรถที่สะดวกนะครับก็ใช้ไปไหนก็ได้เป็น four wheel drive เรื่องสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงเลยครับเรื่องของความปลอดภัยนี่ยิ่งสุดยอดตอนนี้พร้อมแล้วครับเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าไป มัธยมสองสามอะไรขโมยรถพ่อขับเปิดประทุนเลยหล่อที่สุดในย่านนั้นแล้วล่ะ เท่มาก พอเลิกเรียนปุ๊บก็รีบกลับเข้าบ้าน พ่อเนี่ยจะถึงบ้านประมาณสักหกโมงกว่า ผมไปถึงบ้านประมาณสี่โมงกว่าเหลือประมาณชั่วโมงกว่า ก็ขโมยรถออกไปขับแล้วก็ไปหมุนขับไม่เป็นไงทักษะยังไม่มีกลับมาไม่ทันพ่อกลับมาจากที่ทำงานเรียบร้อยเลยนิ้งน่องนิ้งน่อง เต็มๆครับโดนตักเตือนคุณพ่อก็รู้แหละเพราะคุณพ่อคงก็คงเคยทำมาก่อน <laughs> ผมว่าการขับรถนี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้ชายนะครับ
อีกสองร้อยเมตร
สมหญิง
เลี้ยวขวา
แป๊บหนึ่งขอคุยกับเพื่อนก่อนนะผู้ชายกับการขับรถการแต่งรถเนี่ยสมหญิงแมวนะ
เลี้ยวขวาข้างหน้า
สม สมหญิงเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับสมหญิงแป๊บหนึ่งนะฮะ
A few moments later.
การขับรถนี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้ชายนะครับการขับรถไปเที่ยวการเอารถไปแต่งไปใส่ช่วงล่างไปเปลี่ยนล้อแม็กไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันเป็นความสุขของผู้ชายเหมือนเหมือนผู้หญิงได้ไปช้อปปิ้งครับมันก็ได้ เพลิดเพลินในการเห็นทัศนียภาพต่างๆเห็นความสวยงามของ สองข้างทาง น่าจะเป็นผืนป่าฮาราบาลานะครับที่เคย ขับรถไปไกลสุดอันนั้นน่าจะเป็นก็หลายพันกิโลอยู่ได้มีโอกาสลงภาคใต้อันนั้นน่าจะเป็นการขับรถที่ไกลที่สุดแล้ว ผมว่าเรื่องการขับรถเรื่องความปลอดภัยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับชีวิตเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นรถที่เราขับก็ต้องให้ความปลอดภัยมากที่สุดอย่าง มิว เอ็กซ์ คันนี้เป็นรถที่เรียกว่าให้ในเรื่องความปลอดภัย ดีเยี่ยมมากใน มิว เอ็กซ์ คันนี้จะมีกล้องอยู่สองตัวเขาเรียกว่ากล้องคู่หน้าอัจฉริยะที่จับสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างแม่นยำที่ผมชอบที่สุดเวลาขับทางไกลหรือขับออกต่างจังหวัดนั่นก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับอ่าผมจะเริ่มใช้ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับอย่างแรกเลยคือเรากดระบบ Cruise Control ก่อนกดไปที่ตรงนี้ตอนนี้ผมขอเซตอยู่ที่เก้าสิบแล้วกันแต่ตอนนี้รถคันข้างหน้าเนี่ยความเร็วอยู่ที่ห้าสิบกว่า เขาก็จะเบรกให้เองเห็นไหมฮะเท้าผมไม่ต้องทำเลยเลยนะครับเท้าไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยผมประคองพวงมาลัยอย่างเดียว พอรถไปเริ่มเคลื่อนตัวเขาก็เหยียบคันเร่งให้เอง เราขาเราอยู่เฉยๆเลยครับเหมือนมีกุมารทองช่วยขับ แต่ไม่ใช่กุมารทองเขาเรียกว่า Full Speed Range Adaptive Cruise Control ปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราไม่เหนื่อย ช่วยช่วย ช่วยช่วย เหมือนขับเรือใบเลยตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะถึงจุดหมายแล้วนะครับในคราวหน้าอยากจะเห็นผมทำอะไรไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ Facebook ของ Hug Society แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด follow ด้วยนะครับคราวหน้าเราจะได้เจอกันอีก สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม